Go go go
ลุยลุยสามต่อสี่ใน Blackout โหมด บี อาร์ Call of Duty Mobile อย่าต้นคริสต์มาสอีกแล้วว่ะทำไมต้องมีต้นคริสต์มาสเพื่ออะไรวะไอ้เหี้ยหรือเขามันเป็นแบบมันเป็นกิจกรรมอะไรใครรู้บ้าง
น่าจะต้องใส่ปุ๋ยอะรอมันออกผลป่ะ
อืมสงสัยต้อง
รอมันให้ของ
สงสัยต้องใส่ปุ๋ย
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เก็บปุ๋ยเลยเมื่อกี้
ต้องทำเว้ยกลัวคือเราแค่ชนะก็พอแล้วจริงไอ้เหี้ย
เก็บปุ๋ยมันน่าจะแบบมี quest ป่าวะ
มันน่าจะมี quest แหละเว้ยแต่คือกูกูกูไม่ใช่สายทำ quest อะเหี้ยเล่น Call of อะกูสายแบบเล่นแบบเข้าเข้าเล่นเลยอะแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้แบบไปใส่ใจกับ
อืม
กับ quest อะไรพวกนี้เท่าไหร่โหก่อนเริ่มเกมนี่นะ mod ส้มเต็ม map เลยเหี้ยเข้าไปในเกมแม่ง mod เขียวล้วนๆบางทีไม่เขียวด้วย
หมดเทาดิเหี้ยเนี่ยตัดสุดหมดเทา
<laughs> ไอ้เหี้ย mod เทา Blackout นำกระโดดโดย Petty Toxic
ให้ทายว่าจะลงไหนอะให้ทายว่าจะลงไหน
เรามาทายกันว่า Petty Toxic เขาจะลงตรงไหนนะครับ
เหี้ยกูลุ้นนะเนี่ย
ริเวอร์ปะริเวอร์เท้าไปเอาคุ้นเออที่ที่ประจำนี่หว่า
เนี่ยนะ
ตรงกลางแบบ
เรามาอยู่ใจกลาง
โอ้โหเดี๋ยวนะเยอะป่ะ
กูยังไม่ได้ดูเลยว่ะกูแดกน้ำอยู่มา
ไอสัตว์หันหลังไปเมื่อกี้เหมือนประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ
บี อาร์ เกมสองรำคาญในแค่ปุ่มต้นไม้ว่ะแม่ง
วาย
เฮ้ยโอ้โหไอฮอนเชื่อป่ะกูลงมากูเจอกูเจอ ดี แอล เลยอะ
ใช่เหรอ
คือมันจบแล้วเว้ยบอลบอลบอลได้บอลได้จับ
เฮ้ย
ดี แอล อ่ะคือทุกอย่างมัน perfect ละ
เจอสไนเคาะละ
เออหรือว่าสไนเคาะก็ได้เฮียโหดเลยสไนเคาะโหดนะเว้ยใน บี อาร์
ใช่ใช่ใช่ไอเอ็มเอ็มเอ็มสองหนึ่งอะไรเนี่ย
เออเฮ้ยกูเจอคนว่ะขออนุญาตบวกกูจะบวกแล้วกูวิ่งล่าแม่ง
ได้อยู่
แม่งจูกู มึงตลกเหรอไอ้สัตว์ฮะ โอเคครับผ่านไปหนึ่งศพ
เย้เก้ first blood ด้วยว่ะ
First blood ครับตอนนี้บอลชาแนล แต่ตอนนี้กูไม่มีเกาะเลยว่ะเฮีย
กูเพิ่งได้เกาะฟ้ามาอันเดียว
มีว่าถือถือ เอ เค ดีกว่ากู ไม่มีเกาะเลยเว้ย
แต่กูปลูกต้นไม้บนดาดฟ้า
แถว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 กูแถวแถวกูสองตีนในฮอน
ไม่มีปุ๋ย อยู่ใกล้ๆมึงเนี่ย
มันอยู่บ้านบ้านฝั่งนู้นนะสองตีนกูหนีมันมาอยู่เนี่ยกูไม่มีเกาะ นั่นน่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นลูกปืนขึ้นป่ะ
อ๋อ
เธอตรงนั้นน่ะสอง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันมีสองคนนะ บวกกันก่อนเลยกูไม่พร้อม กูไม่พร้อมจัดอ่ะ
สัตว์ว่ามันอยู่บ้านขาวแน่เลย
เฮ้ย เชี่ยไม่เจอเกาะเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยตรงตรง
นี่ข้างๆกูเลยสัตว์
ตรงกูตีนนึงอะ
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บพี่ไม้
ตรงกูตีน
ล่วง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 
กูเติมเกาะก่อน กูเติมเกาะก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งเจอกู
โอ้ยรำคาญต้นคริสต์มาสเนี่ยเออปล่อยให้มันเถอะ
ตรงตรงนี้สองตีนะ ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง เดี๋ยวเก็บสองให้ดูเธอดูดูความ เนี่ยโอ้โหสองหนึ่งครับช็อตนี้ ไอ้เหี้ยแม่งกูมีทุกอย่างยกเว้นสิ่งที่กูต้องการในสัตว์
ออก
จริงๆแม่งหาแบบหาหาอะไรไม่ได้เลยตอนนี้แม่งเจอเจอ
<laughs> ใช่ปะ
ดี แอล ก็จริงนะแต่ไม่เจอ อย่างอื่นเลย มันเหลืออีกตี้หนึ่งนะตรงเนี้ย อันนี้จริงจังเลย
เดินไปอยู่
ไอแรงดีดแนวนอนนี่คือมัน มันยังไงนะ
การสะบัดแนวข้างๆอะมึงเวลายิงแล้วสะบัดอะ
อ๋อ
สไนอะได้ได้ใช้แต่ว่า
หรอ
ปืนกลปืนกลกูไม่ค่อยได้ใช้ว่ะ
นะกูกูกูแทบไม่ใช้เลยนะเว้ยไอ้มอดแรงดีดแนวนอนอะไรเนี่ยกูแบบ ขึ้นขึ้นปืนไวอะไรเงี้ยกูเอาอยู่
อืม
นี่ไงตรงนี้
เนี่ยแม่งเป็นสไนเว้ย
อยากอยากเคาะ โผล่หัวออกมาเดเดี๋ยวกูเคาะให้ปลาสโมกเธอตรงนั้นสองตรงนั้นสามตัว สองสามตัว แล้วเมียกูเก็บหมดอะ
ยังดุพิตตี้ท็อกซิกยังดุ
อืม พิธีออกซิกดุจัด
เก็บไปแค่หนึ่งอะ
ลุมปาระเบิดใส่เมียกูปะล่ะ
ไอ้เหี้ยมึงจะฆ่าเมียเลย
<laughs> โคตรเวร นี่ไงขึ้นปืนไวกู
กู กูมีอยู่ลูกหนึ่งแล้วเว้ยเพื่อน
กูมีกูกูกูมีสองลูกมึงมีกี่ลูก
มึงกูมีลูกหนึ่งมึงดูกูถือดิ
<laughs> นี่ไงก็ต้องไม่มันปาระเบิดใส่ใส่เพื่อนไม่ได้แต่ว่าถ้าเพื่อนอยู่บนรถอ่ะมันปาปาปุ๊บแล้วมันรถระเบิดเพื่อนดาวอยู่
ไอ้เหี้ยจะฆ่ากันเลยเหรอวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยมาด้วยกันจริงไหมเนี่ย ตอนนี้กูเล่น เอ เค กับ ดี แอล อ่ะเฮียมามาโคตรแปลกอ่ะ
เนี่ยกู คืออะไรวะ
เดี๋ยวนี้แม่ง
กาลูกับ
มึงเล่นปืนอะไรการรู้กันอะไร
สองหนึ่ง
เธอเธอเล่นปืนอะไร
เอ็มสองหนึ่งตันไปเคาะ
เฮ้ย เอ็ม สองหนึ่ง เอ็มสองหนึ่งอะเฟี้ยว
กูเล่นกาลูกับเอ็มสองหนึ่ง ตันไปเคาะ
นี่มึงดูเมียกูฉีกสุดเล่น พี ดี ดับเบิลยู
ไอ้สัตว์อย่างหนักเลยนะ
<laughs> ฉีก ไปเราเข้าวงดีกว่าพอแล้วตรงนี้แม่งกูไม่รู้จะฟาร์มอะไรวะตรงนี้แม่งหาอะไรไม่เจอเลย ไป up skill กันไป
ขับรถปะ
ไปดิขับตามมาเลย กูรู้แล้วตอนนี้กูหาอะไรไม่เจอกูหาบอร์ดไม่เจอ เดี๋ยวนี้
หาบอทไม่เจอเจอคน
เฮ้ยกูขี่บอร์ดช่ำนะเว้ย มีคนข้างหลัง แล้วกูหันกลับไปโอ้โหเมียเมียเมียกูเก็บไปแล้วมั้งอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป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 
ห้าสิบนัด
เดี๋ยววิ่งไปรอตรง
อ๋อ พีดี ดับเบิลยู อันนี้มันเป็น เอส เอ็ม จี ตอนแรกกูนึกว่าเป็นไอ้นี่ไงแบบไอ้ปืนหนักๆอ่ะ
อ๋ออันนั้นมัน R อาร์ พี ดี หรือเปล่าอันนั้น
เออกูกูเรื่อง อาร์ พี ดี
นี่เรามาเจอกันตรงนี้นะตรง ตรงที่จอดจอดไอฮอนเมียเมียกูบอกให้จอด
เจอเป้าหมาย ใช่ปะ
กูไม่รู้ว่ากูวิ่งมาไกลแล้วตอนนี้
พี่ไม้วิ่งไปเก็บแล้วน่ะ
เจอเจอกันตรงเจอกันตรงที่อัพอัพ
การ
skill นะครับ
ได้ครับ
เนี่ยแม่งกูพอมาเล่น บี อาร์ กูรู้สึกกูคุมสถานการณ์ไม่ได้เลยวะ เนี่ยกูเจอตีนแล้วกูใส่เลย
มีคนอีกชอบพี่
ลวง ลวง นามาเดเฮียสามหนึ่งก็ได้ตรงเนี้ย ขอยากยาก ไม่เอาง่ายๆ สามหนึ่ง
กูอะไร
ขี่รถมาไหมหรือจะลงมา
แล้วกูใส่จริงนะเนี่ย มึงสแกนใครฮะ
ไอ้เก่งมันคงมึงมีคนหนึ่งอยู่ใช่ปะ
ใช่เพื่อนไม่รู้วิ่ง
มาแล้วมันลงมาแล้ว
มันวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้อะ
นี่ลงมาหาเขาแล้ว
นี่ไงเจอละเจอละเจอละเออกูเจอละ
นี่ไงตรงเนี้ยเลย ชนแม่งแล้วเนี่ยชนแม่งแล้วชนแม่งแล้วชนแม่งแล้วข้างหลังมึงไอ้บอล
กูชนแล้วกระเด็นเออเออ โอเค กูหันไปเกือบไม่ทันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ชน
มึงชนมึงชนกระเด็นไกลจัดอะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย เจ็ดเค กูนึกว่ากูกูนึกว่าดอมดอมินิกอันนี้อะไรเนี่ยฮอนมินิกฮอนมินิกทอเรโต
คอมินิกโทเรโต้
เฮ้ย airdrop เขียวว่ะเฮ้ย cover หน่อยดิอยากอยากได้อ่ะอยากเก็บ airdrop อ่ะ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
cover มี เจ็ดเคกูได้แรงดีดแนว
ด้วย
เฮ้ยขันก็ไปเฮ้ยไอ้ฟัดแม่ง
เฮ้ยแป๊บนึง ใครโดน
แม่งยิงเมียกู
แหลกแหลกแหลก
ไอ้เหี้ยเมียกูแหลกเฉยๆหรอก
มันวิ่งกลับไปอยู่เดี๋ยวไป ให้
รถรถรถอยู่ไหนแล้ววะ ไอ้
นี่ไงตรงกูเลย
ไอ้เหี้ยมันบังอาจมายิงเมียกูไอ้สัตว์ มึงคิดว่ามันมันเป็นใครวะไอ้เหี้ยเมียกูกูฆ่าได้คนเดียว <laughs> ไอ้ฮอน
ข้ามเมีย
<laughs> เมียกูกูฆ่าได้คนเดียวคนอื่นห้ามฆ่า
อุ้ยยี่ทั้งตี้เลยบอลไอ้บอลทั้งตี้ชิบหายแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยฮอนหล่นเลยไอ้ยมึงหล่นกันหมดแล้วกูทำไงเนี่ย
เออตายตาย
เออ
ตายแล้ว
ไอ้บอลทั้งตี้
เดี๋ยวกูจัดให้ ฝั่งนู้นก็มี
เธอโดนแล้วค่ะ
เฮ้ยมึงอะไรกับกูขนาดนั้น แล้วเดี๋ยวกูใจนิ่ง
หลัง
โอ้โหเยอะไปหน่อยเยอะไปหน่อย เฮ้ยมีใครเกิดทันปะ เกิดก็เฮียแล้วไอ้สัตว์
ยกตี
ไอ้เฮียไปยกตีทำไมเธอมามันตึงจังวะ
ตึงไอ้เหี้ยนั่นมันมันมาคนเดียวด้วยเขาเห็นมันขับรถมาแล้วแต่เขาแอบอยู่นะ
เออ เฮียเราเราไม่ได้เล่นโดดร่มนานนี่ตึงจัดเลย
กำลังใจนี่เลยกำลังจะขึ้นหลังคาเลย
ไม่เป็นไรครับถึงเราจะพ่ายแพ้
เออ
แต่เรายังกดตามใหม่ได้เสมอ
ใช่แล้ว